อ้าวไม่มีเสียงดนตรีเหรอ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Slither dot io นะครับผมมันไม่ใช่เกมดังหรอกแต่ว่าคนเขาก็ชอบเล่นกันนะคือเกมหนอนปกติเขาจะเล่นเกมที่ไม่ใช่ Slither ครับแต่ผมเล่น Slither นะเพราะว่าผมรู้สึกผูกพันกับเกมนี้มากอ่ะรอบแรกเราไปเล่นกับบอทกันก่อนนะฟึบโอ้โหโอ้ยจะตายตาย เดี๋ยวเราหัดก่อนนะ รู้สึกแบบว่าไม่ไม่ได้เล่นนานนะครับผมประมาณสักเกือบปีได้แล้วมั้ง หักมุมไอ้เชี่ย เล่นกับบอทยังไม่รอดเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราขอแบบ เชิญหน้าตรงๆอย่างนี้นี่ไงเห็นไหมล่ะ ผมมันของจริงนะครับผม มามามาตรงนี้มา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  เราต้องขึ้นสู่ที่หนึ่งให้ได้ครับทุกคน ไอแฮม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  ไอแฮมไอแฮม อ่ะเดี๋ยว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  เราไม่ต้องรีบนะครับเนี่ย วนวนอย่างนี้ก็พอแล้วก็ออกมาอย่างนี้ เฮ้ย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 เกมเกมอะ เกมค้างเฉยเลย โอเคเราไปลองเล่นออนไลน์ดู ทุกวันนี้ยังมีคนเล่นไหมเนี่ย อ๋อกระตุกเอาเฮ้ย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 มันจะช้าอย่างนี้ไม่ได้นะ อืมโหเฮ้ยเจอตัวใหญ่ครับมันน่าจะล้อมผม เอ้ยทำไมมันเล่นยากจังเฮ้ย เอ้ยไม่มีแสงอะไรลอยมา เข้าปากเราให้ได้แน่นอน ไปทางนู้นไปทางนู้นเราต้องตามไปครับผม มันอยู่ตรงนั้นอ้าวมันวิ่งเข้าไปหาตัวใหญ่แล้วเฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วอ้าวหายไปไหนแล้ว แสงนั้นโอ้โหตัวใหญ่กำลังล้อม เอ้ยเอ้ย หักกันทันนั้นเอ้ยทำไมตัวเล็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยวะข้างบนมีโอ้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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่ให้ใครหรอก อืมล้อมรอบไปด้วยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นโอ้โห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  มัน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 เอ้ยเอ้ย อ่ามี skin ด้วยโอเคเราไปเลือก skin กัน มีไหนถูกใจเฮ้ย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  เลสโต เลสโก โอ้ยจะเอา เฮ้ยจะบอกยังไงดี โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นนะครับผม สวัสดีจ้าทำอะไรกันเนี่ยวนๆอยู่เนี่ย ฮะ ท้าทายท้าทายท้าทาย ไม่ได้ครับไอ้ โอ้โหมาเขาโคตรยากเลยนะ อ่าเล่นอีกรอบดีไหมเนี่ย โอเคเล่นอีกรอบนะครับเราจะเอาที่หนึ่งให้ได้นะเราจะไม่เสี่ยงดวงแล้ว โอ้แต่ว่าตอนเริ่มตอนเริ่มตอนเริ่มยังยังนะตอนเริ่ม เฮ้ยเฮ้ยนาย เฮ้ยนายทำไมทำอย่างงี้วะนายทำไมทำอย่างงี้วะ นายนายวิ่งหนีเราได้ไงอ่ะนายกลัวเราขนาดนั้นเหรอ เฮ้ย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 เพื่อนโอ้โห สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีโอ้ยมันไม่ล้อมไม่ได้ สวัสดีนะจ๊ะ อ่ะเป้าหมายเราก็คือต้องไปหาตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่ง ต้องหารุ่นเดียวกันนะ รุ่นเดียวกันมันจะดูง่ายกว่า รุ่นเดียวกันนะจ๊ะจ๊ะ ไม่ต้องที่นี่ของข้า โอเคเราตามหาตัวที่มันพอๆเท่าๆกันเราจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นทีละ คูณสองเออใช่ประมาณนั้นแหละ เฮ้ยเจอว่าเจอไม่ไม่ไม่รุ่นเดียวกันนะมันมันก็ ใกล้ๆเคียงกันก็ถือว่าได้ เฮ้ยม้วนทำไมอะม้วนทำไมม้วนทำไม ม้วนทำไมอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ Hello, what's up guys? ผมมีแผนอย่างหนึ่งครับ เราจะสร้างอาณาจักรให้ พวกเด็กๆอยู่กันนะครับผม พวกเด็กๆจะได้แบบ <laughs> เผลอชวนตัวเล็กเข้าแล้วกัน <laughs> ในการสร้างอาณาจักร <laughs> เป็นไง ผมบอกแล้วครับผมแผนผมนี่มันได้ ไปไงจ้าเด็กๆเป็นไง อยู่แล้ว <laughs> อยู่แล้วสุขสบายกันหรือเปล่า อ้าว ก็เท่านั้นครับ ตอนนี้เป็นตอนเช้าๆแต่บรรยากาศดีๆเลยนะครับ เราจะได้ยินเสียงไก่เสียงกาด้วย ตายไปดิ ไปหารุ่นเดียวกันกันเถอะ เฮ้ยสิบห้าแล้วสิบห้าแล้ว สิบห้าแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะขึ้นอันดับหนึ่งง่ายอยู่นะ สร้างอาณาเขตให้เด็กๆอยู่กันหรือเปล่า ดีไหมเอ่ย ดีไหมจ๊ะเด็กๆ ดีไหมจ๊ะ ผมว่าผมว่าน่าจะดีนะ ผมว่ามันคือแบบ <laughs> มันคือกลยุทธ์ในการเล่นนะครับผม เห็นไหมเด็กๆผมบอกแล้วเด็กๆต้องชอบ เห็นไหมดูตื่นเต้นกันดีนี่หวังว่าผมคงจะไม่พลาดท่าไปตายมันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แย่บอย สวัสดีจ้า เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรทำอะไร จะทำอะไรเฮ้ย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 ทำไมมันโอ้ตัวใหญ่นี่มันหักยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยทำไมเด็กๆแบบเฮ้ยขึ้นที่สิบแล้วจังหวะนี้ครับเด็กๆมันชอบ ชอบกันนัก มาอยู่ใกล้ๆตัวผมเนี่ยอือหือเขามองไม่เห็นวะ ไม่เป็นไรมันเป็นบอท นะ พวกเด็กๆนี่ชอบชอบเลยนะสร้างอาณาจักรให้เด็กๆอยู่ซะเลยนะ <laughs> มันใช่นะ เอาครับมีคนคิดสั้นซะแล้วหนึ่งลายเอ้ยเฮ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 ้ย รู้ว่านายเป็นบอทนะแต่ไม่ไม่ต้องฉลาดขนาดนั้นก็ได้นะ เอ้ยเฮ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 ้ย นายนี่มันฉลาดเอาเรื่องดีกว่า รอดแล้วล่ะตายซะ โอ้โหหักหัวยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทำอะไรทำอะไรพวกนายนะทำอะไรกันฮะ พวกนายรู้หรือเปล่าว่าเรานะหักหัวยากนะแต่ว่าเรา เราจะพยายาม ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบตายซะแล้ว เอ้ยเข้าไปหาตัวเล็กสิ ออกไม่ได้หรอกทีนี้โอเค เป็นไง นะมันคือแบบ เด็กๆชอบนะครับผมนี่เห็นไหม เด็กๆชอบแหม เป็นแบบว่าเรา <laughs> เออ เฮ้ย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  นี่เป็นกลยุทธ์ข่มขวัญศัตรูป่ะเนี่ย เฮ้ยอันดับสองแล้ววะอันดับสองแล้วอันดับสองแล้ว อันดับสองแล้วแล้วก็ไป ล้อมตัวอื่นกันนะครับผมผมไม่ได้โลภนะครับแต่มันคือกลยุทธ์ นะครับ ข้างในน่าจะตายแล้ว เฮ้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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มัน หักหัวยากขนาดนั้นเลยเนี่ยเฮ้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 ย เอ้ย โอ้โห วัตนานี้เลยนะครับผม โอเค โอเค รู้นะว่าเราหักหัวยากนะ รู้ไหม มันคือมันต้องแบบ มันต้อง มันต้องไปไกลๆ มันต้องอ้อมไกลๆ ไกลๆหน่อยนะ คือแบบไกลๆ ไกลเท่าที่แบบมันจะไกลได้ <laughs> เนี่ยแหละไกล ไม่ได้โชว์ที่หนึ่งเลย อะไรเนี่ย พื้นที่มันเต็มซะก่อนนะผม โอ้โห ที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งนะเข้าใจไหมที่หนึ่ง เมื่อกี้ขึ้นที่หนึ่งนะครับผม แต่ว่า โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดูดิ